สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเสียงครับวันนี้ผมจะมาเล่าบรรยากาศการเดินทางไปเรียน อบรม training นัก mix Sound Good รุ่นที่ สามสิบเจ็ด ที่นครชัยศรีนะครับ ซึ่งอาจารย์แจ็ค Sound Good กับอาจารย์เต้นะครับท่านเป็นคนจัดรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สามสิบเจ็ด นะครับ นะครับวันนี้ผมก็เดินทางจากชัยภูมินะครับแวะซื้อหม่ำที่ชัยภูมิแล้วก็เดินทางเส้น เอ็ม หก นะครับ เดินทางขึ้นเส้น เอ็ม หก บรรยากาศวันนั้นเป็นวันที่พายุตลอดทางเลยสุดท้ายก็ฝนตกนะครับเราก็เลยต้องแวะที่ปากช่องไฮเวย์ก่อนนะครับ แวะสักพักหนึ่งเพราะว่ามีคุณยายไปด้วยนะครับวันนี้ไปทั้งครอบครัวเลยครอบครัวให้กำลังใจในการอบรมครั้งนี้มากๆครับ อพอฝนหยุดจากปากช่องไฮเวย์แล้วก็เดินทางต่อนะครับ เดินทางไปเรื่อยๆแต่ก็เริ่มครึ้มนะครับครึ้มตลอดทางเลยประมาณเวลาบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองนี่ ครึ้มละนะถึงสระบุรีฟ้าครึ้มตลอดทางสุดท้ายฝนก็ตกครับ
สระบุรีเวลา สามสามศูนย์
ฝนตกจนมองไม่เห็นเราก็ต้องแวะพักปั๊มอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลยครับวันนี้ครับผม
แวะพักปั๊มที่สระบุรีสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
บ่ายโมงครึ่งลูก
ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่
บรรยากาศบ่ายโมงครึ่ง
มีอุปสรรคเยอะพอสมควรแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะกั้นขวางความพยายามความตั้งใจในการที่จะไปอบรมเป็นนัก mix Sound Good
ทั้งวันเลยวันนี้สบายเลยเดินทาง
นะครับของผมได้นะครับ
มืดตึ๊บเลย
นะ ก็เดินทางไปนะแวะปั๊มเนี่ย
หลบฝน
แวะปั๊มที่สระบุรีเป็นปั๊มที่ใหญ่มาก
หลบฝนก่อน
แวะสักพักหนึ่งนะ พอฝนซาก็
ไม่ไหว
เริ่มที่จะเดินทางกันต่อนะครับ เป้าหมายเราคือ
ตกหนักไปครับ
นครชัยศรีนะครับนครปฐมซึ่งอาจารย์แจ็ค Sound Good ท่านก็บอกว่าที่พักไว้เรียบร้อยแล้วทีแรกว่าจะพัก ปันสุขรีสอร์ทแต่เต็มก่อนนะครับก็เลยมีที่พักสำรองที่อาจารย์แจ็ค
หลบฝนก่อนครับฝนตกหนัก
ซาวกูดแนะนำต่อก็คือเจ
มีเสียง
บี Place นะครับ ซึ่งเราจะต้องพักกันถึงสามคืนเพราะว่าหนึ่งคืนแรกไปนอนเตรียมตัว
สระบุรีตอนบ่ายสอง
รออบรมเพราะว่าไม่อยากเดินทางตอนเช้า เดี๋ยวจะเหนื่อยมากนะครับเดี๋ยวการอบรมจะไม่ได้ ความรู้เท่าที่ควรก็เลยไปนอนหนึ่งคืนก่อนนะครับ
เราอยู่ใต้สะพาน
เราก็ไปนอนที่ เจบี Place ตามที่อาจารย์แจ็ค
สระบุรีครับผม
Sound Good แนะนำระหว่างเดินทางฝนก็ตกตลอดนะครับที่สระบุรีนะครับ
ตอนนี้ก็จะหนักหลบฟ้า บ่ายสองครับผม
ตกยาวเลยนะครับ
อืม
ก็ นี่บ่ายสอง
เดสระบุร
บ่ายสองีนี่ฝนตกต้องเปิดไฟวิ่งละ นะครับเวลาบ่ายสองตกหนักมากวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักมากซึ่งน้องๆทีมงานผมอีกชุดหนึ่งก็ทำงานอยู่ที่พระนอน
อืมดูดูดูบ่ายสอง
สูงเนินนะครับก็เจอฝนตลอดเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคครับนะ
นี่คือเวลาบ่าย
ยังไงเราก็สู้ตลอดไม่ว่าจะเจอฝนยังไงเราก็ต้องทำงาน ด้านเสียงเป็นงานที่เรารักอยู่แล้วแน่ถึงแล้ว เจ บี Place นะครับลูกสาวก็มาพักสองห้องนะครับ คืนละหกร้อยบาทนะคืนแรกก็นอนผ่านไปแม่ยายก็นอนหลับดีนะครับ นี่บรรยากาศนี่ถึงแล้วแจ็คซากูดนะครับโอ้สุดยอด เป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับวันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ที่ผมเลือกที่จะมา อบรมพัฒนาตัวเองที่
แจ็คซาวกูด
นี่คือบรรยากาศในห้องที่จะ
แจ็คซาวกูดอาจารย์เต้นะ
training กันนะครับนะผมมาก่อนเพื่อนเลยนะตื่นเต้น
เราพัฒนาตัวเองมา
ไม่รู้เป็นไรงานด้านเสียงเป็นงานที่
เพิ่มเติมศักยภาพในการทำงานนะครับ
มีความตั้งใจสูงมากนะครับมีความตั้งใจสูงมากอยากจะเรียนอยากจะอัปเดตตัวเองตลอดเวลา
มา ให้ดูบรรยากาศนะครับ
นี่คือห้องเรียนนะครับที่นั่งได้
คนแรกเลยนี่พร้อมแล้ว
ห้าคนนะครับท่านก็เตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้ไว้รอเราแล้วก็เลือกในจุดที่เราต้องการที่เหมาะสม
นี่ห้องทำงานอาจารย์เต้ เออต้องสวัสดี
ผมเลือกแล้วย้ายประมาณสามครั้งเพราะว่า ทีแรกจองข้างหน้าเลยนะเนี่ยโหลดไฟล์เพลงแล้วนะครับขอบคุณออนซอนแบนนะครับให้ไฟล์เพลงเรามาฝึกบรรยากาศคร่าวๆนะครับ สั้นๆง่ายๆผมใช้ เอ็ม สามสิบสอง อ่าส่วนน้องๆใช้โอ้โหวิ่งล้วนๆเลย
เออเหมือนกับแอปมันจะ
บรรยากาศการเรียนนะครับ ท่านให้ฝึกนะครับให้ฝึกแล้วก็ train เป็นจังหวะปรับแนวคิดปรับความคิดของเรานะครับนะ ให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับนี่ขอบคุณอาจารย์เต้ที่ถ่ายภาพนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอบคุณแจ็ค Sound Good ขอบคุณอาจารย์เต้นะครับที่ให้ความรู้ ให้วิชา ให้แนวคิดที่ดี ให้เราทำงานกับนักดนตรีได้ง่ายขึ้นนักดนตรีคือเพื่อนตายเรา เราจะต้องเป็นมิตรกับนักดนตรีนะครับแล้วก็เราจะต้องทำตัวให้เล็กๆนะครับ ทำตัวให้เล็กเข้าไว้นะครับอ่อนน้อมถ่อมตนนะ แล้วเราจะทำงานง่ายขึ้น และผลลัพธ์ของงานก็จะออกมาดีนะครับ นะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ เส้นทางที่เราเลือกนะครับนะเราอยากเป็นนักมิกเราอยากเป็นนักดนตรีก็ ไปให้สุดครับทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็ จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเองนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์แจ็คขอบคุณอาจารย์เต้นะครับ ที่ ได้ถ่ายทอด ประสบการณ์ถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดเคล็ดลับวิชา ให้นะครับ ผมก็จะ นำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อวงการนักมิกของเรานะครับ สำคัญอย่างยิ่งคือมิตรภาพ นะครับมิตรภาพนักมิตรภาพ นักดนตรีเรานักเรามี นักดนตรีเป็นเพื่อนตายเรานะครับ เราต้องก้าวไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับหวังว่าโอกาสหน้าจะได้ เจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ